ผมจะทนการบุกรุกทรัพยากรป่าไม้ได้อย่างไร ทั้งที่พื้นที่นั้นเป็นของส่วนรวม เราต้องช่วยกันรักษาและฟื้นฟู ให้ดำรงอยู่คู่ชุมชนภูดิน ป่าช้าหนองว่า ด้วยใจอาสาทสม ที่อยู่ในตัวผมนี่แหละ จะใช้ในการทำงาน สวัสดีครับ ผมนายสมจิตนาทา ทสม บ้านภูดินหมู่ที่ห้า ตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ในหลักการทำงานของกับผม ด้านการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีชาวบ้านบุกรุกที่ป่าสาธารณะ สำนักสงฆ์หนองว่า กับผมจึงได้ประสานงานกับทสม หมู่บ้าน แล้วก็ประสานงานกับผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้าน เล็งเห็นจุดสำคัญในจุดนี้เป็นของส่วนรวมที่มีชาวบ้านบุกรุกขึ้นมาจำนวน สิบห้า ไร่ ที่ประชุมมีมติ ขอสอบเขตพื้นที่สาธารณะสำนักสงฆ์ป่าช้าหนองว่าได้พื้นที่กลับคืนมาจำนวน สิบห้า ไร่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางอบต.บ้านผือได้สนับสนุนงบประมาณทำโครงการทำถนนรอบที่ป่าช้าหนองว่าแห่งนี้ เป็นระยะทาง สองกิโลเมตรเศษ ต่อมาคณะกรรมการหมู่บ้านก็ได้นำต้นไม้จำนวนหนึ่งมาปลูกในด้านตะวันตก เพราะว่าในส่วนที่บุกถูกบุกรุกมีทั้งด้านตะวันทิศตะวันออกและด้านทิศตะวันตก จึงได้ปลูกมีคณะกรรมการได้ปลูกต้นไม้จำนวนหนึ่ง และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ได้ทำเป็นกิจกรรมในการปลูกป่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็มีทสม และก็คณะกรรมการหมู่บ้าน ก็ได้ร่วมกันปลูกต้นยางนาเสริมในส่วนที่เป็นต้นตาย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ได้จัดกิจกรรมปลูกป่าขึ้นในด้านทิศตะวันตก โดยมีหน่วยงานราชการของอำเภอบ้านผือและทางโรงเรียนทางกศน.พัฒนาชุมชนก็ได้มาร่วมกิจกรรมปลูกป่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้จัดกิจกรรมปลูกป่าด้านทิศตะวันออก ก็จะมีหน่วยงานของโรงเรียน นักเรียนนักศึกษา ชาวบ้าน และหัวหน้าส่วนราชการในเขตพื้นที่อำเภอบ้านผือ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านผือได้มาร่วมปลูกป่า และในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ได้จัดกิจกรรมปลูกป่าและได้ร่วมงานกับหน่วยงานต่างๆเช่น ทสจ จังหวัดอุดรธานี ทสม อำเภอบ้านผือ ทหาร โรงเรียน อบต แล้วก็ป่าไม้ กศน พัฒนาชุมชน หน่วยงานราชการอำเภอบ้านผือ ก็ได้ร่วมกันปลูกป่าในครั้งนี้ ในการจัดกิจกรรมในแต่ละครั้งก็ได้รับการสนับสนุนกล้าไม้จากศูนย์เพาะชำกล้าไม้อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย และศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดอุดรธานี ทั้งสองศูนย์มาโดยตลอด จากระยะเวลาที่ปลูกต้นไม้มาหกปี ก็มีการดูแลรักษามาโดยตลอด ทั้งตัดหญ้าแล้วก็ปลูกเสริมและปลูกทดแทนในส่วนที่ต้นตายต้นเสียตามหลักการ สี่ป ของกับผมนั้น ก็ได้มีการประสานกับผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน และชาวบ้านฟื้นฟูป่าสำนักสงฆ์หนองว่าแห่งนี้ในการประชาสัมพันธ์กับผมได้แจ้งให้กับผู้ใหญ่บ้าน และก็ทางโรงเรียน และก็ทสเครือข่ายทสม เพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้าน ได้มาร่วมกิจกรรมปลูกป่า แล้วก็เด็กเยาวชนของโรงเรียน เพื่อจะได้ให้เด็กและเยาวชนได้รู้จักรักป่า การปฏิบัติหน้าที่ของกับผม เป็นผู้ริเริ่มในการดำเนินการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ เช่น การวางแผน การจัดหากล้าไม้ การดำเนินการจัดกิจกรรมปลูกป่า สร้างป่ารดน้ำ ตัดหญ้า ใส่ปุ๋ย ปลูกทดแทนต้นที่ตาย เฝ้าระวังตรวจตา การตัดไม้ทำลายป่า ไม่ให้มีการสูญเสียเพิ่มเติม พัฒนาต่อจนกว่าระบบนิเวศจะคืนสู่ภาวะเดิม ในการประเมินผลเป็นผู้ดำเนินการติดตามประเมินผล ร่วมกับเครือข่ายทสม ผู้ใหญ่บ้าน ดูแลการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่ปลูกเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ และวิเคราะห์ว่ากล้าไม้ทำไมถึงตาย ดำเนินการปรับสภาพพื้นที่ ปลูกเสริม รดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ตัดหญ้า ปลูกเสริมต้นไม้ที่ตายเป็นประจำ นี่คือผลงานของผมและเครือข่าย ที่เห็นเป็นประจักษ์แก่สายตา เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ปลูกตายปลูกเสริม ดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง ไม่ขอพูดมาก ขอฟ้องด้วยภาพ สมจิตย์ นาทา ขอบคุณครับ